อะไรนะไหลย้อนอะกรดไหลย้อนอะ กินของมันของ ของของทอดแล้วมันจะแสดงอาการ <laughs> ขอบคุณจ้าห้าล้าน ไล่ หกล้านท่านผู้ชม love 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 อร่อยค่ะลูกอร่อยนมไข่ประมาณนี้แบบสูตรแบบอะไรล่ะไม่ไม่มันมากเนาะแล้วก็อบหอมๆเวลาเดินผ่านร้านเขาเนี่ยมันจะหอมเดี๋ยวนี้ในกรุงเทพเปิดกันเยอะนะเป็นสาขาเขาอะไม่รู้เขาชื่ออะไรยากก็อ่านไม่ออก อ่านไม่ออก <laughs> กลัวอ่านของเขาผิด เนี่ยมันเขียนอย่างเงี้ยอะไรเขาเรียกอ่านว่าอะไรอะ H A A B เปล่า ฮับเปล่าอืม แต่ถ้าที่สงขลาน่ะที่สงขลามีมีขาย แบบนี้แหละแบบนี้แหละเออแต่ว่าสงขลาก็จะเป็นร้านแบบว่า เออเป็นรถธรรมดารถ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 เปิดประทุนรถรถกระบะ รถอะไรรถปิกอัพเออรถปิกอัพรถปิกอัพ นะขอบคุณนะจ๊ะ love love ทุกคนเลย คุยกันยามเช้ายามเช้า เช้าเช้า เช้าเช้ากินข้าวกันหรือยัง กินข้าวกันหรือยัง เออเออเออ ซักผ้าวนไปด้วย อืมร้อยเครื่องซักผ้ามัน เงียบเสียงก่อนไม่งั้นคุยกันไม่ได้ยินได้ยินแต่เสียงเครื่องซักผ้า <laughs> ขอบคุณนะจ๊ะขอบคุณทุกคนเลยจ้า กินนมไข่นมไข่อร่อยอร่อย นมไข่ปักใต้บ้านเรา แต่เดี๋ยวนี้คนกรุงเทพก็ทำมันมีร้านอะเนาะร้านที่ทำแบบแบบเนี้ย นมไข่อบบนอบล่างอะเออบางคนก็ทำลูกเล็กก็มีแถวศิริราชก็มี ศิริราชตรงตรงตลาดท่าน้ำท่าน้ำวังหลัง นะทำลูกเล็กๆอร่อยเชียวแหละหอม ก็สูตรเดียวกันนั่นแหละนะ เออ มันก็มีทั่วไปแหละขนมไข่หอมๆที่อบบนอบล่างใช้เตา ใช้เตาถ่านเนาะจะหอมฉุยอร่อยชื่นใจ มีขนมไข่แล้วกาแฟมาอืม อืม ตามสบายเลยลูกอ่ะ ย่าหมดแล้วหนึ่งถ้วย <laughs> สองถ้วยเลยตาม เช้านี้ตื่นแต่เช้าเพราะว่าคนเล็กเขาไปเรียน เขาไปเรียนเพิ่มเติมเรียนเพิ่มเติม เรียนเพิ่มเติม เพื่อจะเตรียมตัวขึ้นปหนึ่ง ส่วนเด็กปหนึ่งนั้นได้ขึ้นปสองมาแล้ว ทำอะไรอยู่ หลานสาวคนเก่งของย่า เออต้องเก็บภาพอันนี้นะเนี่ย เก็บภาพก็ทำงานบ้านเพราะว่าก็จะมีบันทึกคุณธรรม <laughs> คุณธรรมคุณธรรม คุณธรรมเด็กดี <laughs> คุณธรรมเด็กดีมาช่วยย่าซักผ้า นี่กินกาแฟแล้วออกกำลังกายกันด้วยนะทุกคนทุกคน ซักผ้าตากผ้าไปในตัว <laughs> ดูหัวเหอไม่ได้หวีเลยเขาก่อนเคยไลฟ์น้อง น้องอะไรอะสมัยสมัยที่หัดไลฟ์ใหม่ๆน้องบอกย่าไม่หวีผมไม่ทำ เอ่ออะไรเลยเหรอบอกโอ้แปรงฟันเรียบร้อยแล้ว <laughs> ดูบรรยากาศฝนตก ฝนตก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 ค่ะน้องอ้ามเอ้ย
หายตกหรือยัง
นี่ไงยังไม่ยังไม่หายดีเลยลูก นั่นไงดูข้างนอกสิเป็นไงได้ยินเสียงนกไหม จิบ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 
ได้ยิน
ได้ยินไหมเออดูหลังคาบ้านนั้นสิ ต้นไม้บ้านเขา อ๋อเขาตัดออกไปแล้วนี่บ้านนั้นน่ะเออเขาตัดออกไปแล้วอืม วิวอวิวอ วิวอยังไงซักผ้าหน้าฝน <laughs> ใช่ไหมอืม ของย่ามันต้องซักทุกวันไงเออนี่นี่ต้องซักทุกวันเพราะว่าเด็ก นี่บรรยากาศสวยๆค่ะทุกคนทุกคน เนอะอย่าเบื่อย่านะ <laughs> ย่ากะว่าจะไฮไลท์เรื่องซักผ้าซะหน่อย เออวันหนึ่งก็ไฮไลท์สักสองทีพอเดี๋ยวพี่ยูก็จัดการเนาะก็ทำไป ทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆจะได้ไม่เบื่อไม่เหงา ไม่เบื่อไม่เหงาไม่เซ็งนะจ๊ะทุกคนทุกคนพี่ชลีล่ะ ชลีนทำอะไร
ยังไม่ได้ทำอะไร
นี่ไม่หมดอีกข้าวเดี๋ยวไม่ได้กินชมพู่นะไปกินข้าวก่อนให้หมดเร็วๆเข้าจะได้กินชมพู่เร็ว เพราะว่าชมพู่มันเริ่มโดนน้ำแข็งแล้วเนี่ย ย่าต้องไอ้นี่แล้ว ไม่เบื่อไม่เบื่อไม่เบื่อน้องน้องน้องซินีบอกไม่เบื่อย่าก็เป็นอย่างนี้แหละติงต้องไปเรื่อยเปื่อย <laughs> พยายามสรรหาว่าในบ้านมีอะไรให้ถ่ายบ้างแต่ก็ต้องดูจังหวะด้วยบางทีบางทีจังหวะมีเอ่อลูกๆเขาอยู่บ้านเนี่ยเขาจะพักผ่อนไงเขาทำงานเหนื่อยๆแล้วก็ไม่อยากเสียงดังอยู่คอนโดมันเงียบมันมันมันที่มันแคบไง คุยเสียงดังเดี๋ยวเขาก็จะรำคาญแต่ถ้าเขาไม่อยู่เงี้ยเราก็คุยได้